พี่ๆค่ะ เมื่อคืนแพลวไปเที่ยวกับเพื่อนแก๊งตำรวจมาเสร็จแล้วก็ <laughs> ลืมกระเป๋า ไว้ที่ร้าน แล้วในกระเป๋าก็มีบัตรเครดิตมือถือ แบบกุญแจห้องมีทุกอย่างไว้ในนั้นหมดเลย แต่มันดีที่ว่าตอนแรกกับเบญญาขอกลับก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้มีงานเช้า เสร็จแล้วก็แพลวก็ฝากกระเป๋าเขากลับ เพราะว่าแพลวรู้ว่าเดี๋ยวแพลว ดื่มไปสักพักนึงแล้วเดี๋ยวแพลวจะลืม เออ แพลวก็ฝากเขากลับมาเลย สรุปแล้วเบญญาก็เมา <laughs> เบญญาก็เมาปุ๊บเบญญาก็ไม่ได้เอากระเป๋ากลับมาให้แพลวด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เช้าวันนี้เบญญาไปทำงานเบญญาก็แวะที่ร้าน แล้วก็ ไปเอากระเป๋าให้ แต่ตัวกระเป๋าอะถูกเก็บเข้าตู้เซฟของทางร้านไว้แล้ว แต่ว่า <laughs> ประเด็นก็คือพนักงานที่มีกุญแจตู้เซฟอะมาตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้แพลวก็เลยต้องใช้ iPad ไปก่อนนะคะ แบบ มันรู้สึกแปลกมากเลยกับการที่ไม่มีมือถืออะ คือจะบอกว่า ใช้ iPad แทนก็ได้ มันก็ไม่ใช่อ่ะ คือตอนนี้จะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะว่าบัตรเครดิตกับมือถืออ่ะ มือถือที่จ่ายตังค์อ่ะ มันอยู่ที่ร้าน แพลวว่า อยากออกไปกินนู่นกินนี่ สั่งแก๊ปยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า บัญชีแก๊ปอะผูกกับมือถือ ตอนนี้ก็คือ นอนแล้วก็ กินอาหารแช่แข็งในตู้เย็น เอออยากได้มือถือคืนแล้ว พี่ๆหลายคนอาจจะงงว่าแบบอะลืมกุญแจห้องแล้วเข้าห้องได้ไง ก็เบญญามีค่ะเบญญามีอีกชุดหนึ่งก็เลยเข้าได้ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรดี เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้นะคะ เราก็อยู่ได้แต่ในห้องจนกว่าจะถึงหนึ่งทุ่ม ขออภัยเสื้อเน่าของแพรด้วยนะคะ ทุกคนมีเสื้อเน่าไหมอะแบบว่าชอบใส่นอนอะ ถึงแม้มันจะย้วยแค่ไหนเราก็จะใส่มัน ถึงแม้มันจะเปื้อนแค่ไหนเราก็จะไปซักแล้วก็กลับมาใส่อยู่ดี จนกว่ามันจะขาดและสลายไปเป็นผุยผงนะคะ นี่ขนาดไมค์ยังต่อไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าตูดของ iPad มันเป็น Type C แล้วก็ของ iPhone มันเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่มีอะไรทำเลย
ได้มือถือคืนมาแล้ว เย
เย้้ เออข้างหลังเขาก็ดีใจด้วยกับเรา
<laughs> ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะคะ
แกแหง
แกแหงเมื่อคืนหนักหน่วง
ก็โดนไปหลายช็อตอยู่ค่ะ
เบนหนีกลับก่อนนะคะ
กลับได้ไงก็ไม่รู้แต่กลับได้
แต่เล็บเท้าหาย
เออเล็บหน้าเล็บ
โอ้โอ้
ใช่เล็บเจียวหายค่ะ เพราะว่าโบกแท็กซี่อยู่แล้วก็สะดุด <laughs> สะดุดล้ม หัวทิ่มเลย
อุ้ยพระคาเมล่า
กินอะไรเก
เพิ่งเห็น เรากิน ลงสี
อยากกินแบบน้ำน้ำน้ำร้อนๆอ่ะ
ต้มบ๊วยไง ต้มบ๊วยลงสี
เออ
เป็นการกินข้าว แก้แหง
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ข้าวมื้อเช้านะ ข้าวมื้อดึก ไม่ดึกดิ กี่โมงตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วงงกับเบนมากก็คือสั่ง เอ่อ หมูสับเกี่ยมบ๊วย แล้วก็บอกว่าไม่กินหมูสับนะ
แต่ว่าไม่กินหมูสับ
งง รู้สึกพลาดมากที่แบบซื้อไมค์มาตัวเดียว เพราะตอนแรกไม่คิดว่าแบบ ไม่ได้คิดเลยว่าจะมีแขกรับเชิญ ที่เราอยากรู้ก็คือเส้นนี้เส้นอะไรใช่ไหม
ใช่มันเมนูหนวดมังกรที่ทายว่าผักบุ้ง
แต่เนี้ยว่าไม่ใช่ผักบุ้ง
แบบ
มัน มันผักบุ้งมันต้องมีใบหรือเปล่า หรือมันเป็นก้าน
เออก้านแล้วเขาเอามาทำเป็นเส้น
ไม่แน่ใจแต่อร่อยดี เมื่อคืนก็คือเกิดเรื่องวุ่นวายเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเล่าที่ห้องเพราะว่าตอนเนี้ย มือถือเพิ่งเพิ่งได้คืนนะคะ แล้วก็แบตจะหมด เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันที่ห้อง ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน มีเรื่องเล่าเพียบ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ด้วยความขี้เกียจ ตอนแรกก็ขี้เกียจถ่ายแล้วแหละ แต่ก็ถ่ายไปเถอะ ไหนๆเบนคือเตรียมนอนแล้ว เหตุการณ์เมื่อคืนก็คือ ออกไปดื่มนะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะแบบเบาๆเนาะ
โหแค่มาดื่มมาดี
ตอนแรกกะแค่แบบ เออ แก้วสองแก้ว ก็เลยไปบาร์ใกล้ๆห้อง เออ แบบนั่งเมาท์มอยอะไรอย่างงี้ ไปไปมาปุ๊บบาร์มันแบบ ด้วยความที่ว่าเราไปครั้งแรกอะในบาร์นั้น แล้วมันกร่อยมากเนาะ แล้วราคาก็ค่อนข้างสูง เราเลยรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าราคาเนี้ย เดี๋ยวเราไปอีกร้านนึงดีกว่า แล้วมันสนุกกว่า แล้วเราก็ไปที่วาโซ ไป <laughs> พอไปวาโซปุ๊บก็คือพาเบนไปเปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ในการไปวาโซ เบนก็คือ <laughs> ตายไปเลย
จอยเวอร์
พนักงานก็คือเชียร์เวอร์ คือไปกับภูมิด้วยจะมีภูมิอีกคนนึง แล้วก็เป็นญาติของภูมิอีกคนนึงนะคะ เป็นคนจีน ไปปุ๊บ พนักงานเขารู้จักภูมิไง คุณภูมิเขาคือแบบเที่ยวบ่อย พนักงานก็คือแบบเปย์สุด พี่กินอันนี้หรือยังครับ พี่กินอันนี้หรือยังคะ เอามาเปย์กันสุด แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเราเนาะเป็นชาวต่างชาติสามคน เออเสร็จแล้วก็คราวนี้เขาก็คือสั่นกระดิ่ง การสั่นกระดิ่งเนี่ยก็คือจะเลี้ยงช็อตทั้งร้านทั้งร้าน แล้วก็ทุกคนก็ต้องกินอะไรเงี้ย เขาก็สั่นกระดิ่งสั่นกี่รอบอะสั่นบ่อยมาก
เธอสั่นสี่รอบ
สั่นอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวก็สั่นเดี๋ยวก็สั่นเอาละ เริ่มหนักละ <laughs> จากตอนแรกที่เราจะไปดื่มกันเบาๆนะคะก็เริ่มหนักแล้ว แล้วก็ เลยเถิดร้าน วาโซ เสร็จแล้วไปต่อ Truth or Dare ต่อ เท่านั้นแหละสติหลุด แพลวก็คือ อ๋อเบนขอกลับก่อน เออเบนแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็วันนี้เบนมีงานตอนเช้า
ใช่ รู้ตัวว่าจะไม่ไหวแล้วก็ง่วงก็เลยเออเดี๋ยวขอกลับก่อนละกัน
แต่คือเบนก็คือเมาแล้วแหละ แล้วคราวเนี้ยแพลวก็เหมือนกับว่าแพลวมีกระเป๋าไปด้วย ปกติไปเที่ยวเนี่ยแพลวจะไม่ค่อยเอากระเป๋าไปเพราะว่ากลัวหาย จะเอาไปแค่กระเป๋าตังค์เอ้ยไม่ใช่จะเอาไปแค่มือถือแค่นั้นเลย แล้วก็มือถือก็คือเสียบเสียบกระเป๋าไว้เสียบ กระเป๋ากางเกงอะ แล้วก็คราวนี้พอเมื่อคืนปุ๊บเราก็เบนขอกลับก่อนปุ๊บแล้วก็ เบนเบนเดี๋ยวฝากกระเป๋ากลับไปด้วยเลยเออไอ้นี่ก็คือแบบพอบอกปุ๊บก็เข้าใจว่าเบนรู้เรื่อง คือพอเบนกลับปุ๊บเราก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะต้องมีกระเป๋าที่จะต้องดูแลอีกต่อไป <laughs> เราก็แบบกินเล่นกับภูมิเลยแล้วก็เจอรุ่นพี่เยอะมากเมื่อคืนแล้วก็แบบโดนรับน้องสุดฤทธิ์เสร็จปุ๊บ ไปกินข้าวต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับห้องกลับมาถึงห้องปุ๊บหากระเป๋าไม่เจอหามือถืออะไรก็ไม่เจอแล้วแบบคุยกับเบนว่าเบนไม่ได้เอากลับมาเหรอเบนก็คือไม่รู้เรื่องอะตอนนั้นอะเหมือนไม่มีสติอะ
เล็บเจลหลุดด้วยนะ
ไหนเล่าเหตุการณ์ตอนกลับดิ
ก็คือกำลังจะไปโบกแท็กซี่แล้วคือสะดุดก้อนหิน สะดุดใส่นิ้วโป้ง เล็บเจลหาย หายไปเล็บเดียวด้วยนะ เล็บอื่นไม่หาย
น่าเกลียดว่าก อ่าพอหาไม่เจอปุ๊บก็กดไฟล์ไฟล์ my iPhone location มันขึ้นอยู่ที่ร้าน อันนี้ก็แบบมันจะอยู่ที่ร้านได้ยังไงวะ ก็ให้เบนเอากลับมาแล้วอะไรเงี้ยเออสรุปแล้วก็อยู่ที่ร้านก็คือโทรไปให้ที่ร้านเขาเก็บไว้ให้ นะคะ จนถึงตอนนี้ก็เลย เพิ่งได้มือถือมา เราก็เลยเพิ่งได้คลิปณเวลานี้นะคะ วันนี้ก็น่าจะอัปเดตหน่อย
ที่ร้านก็ดีมากเก็บไว้ในตู้เซฟให้
ใช่ ก็คือตอนเช้าเบนออกไปทำงาน เบนบอกว่าเดี๋ยวเบนแวะไปเอาให้ที่ร้าน พอไปถึงที่ร้านปุ๊บ เขาบอกว่าพนักงานนะเอาเก็บใส่ตู้เซฟไว้ให้ แล้วคนที่มีกุญแจตู้เซฟอะจะมาตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง ทั้งวันอะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ เล่น เล่นแต่ iPad วันนี้ก็คงน่าจะได้อัพคลิปช้าหน่อยเพราะว่าเพิ่งได้มือถือมานะคะ กว่าจะตัด กว่าจะใส่เพลง กว่าจะอัพโหลดอีก เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จบแค่นี้พอนะคะ เรื่องราวไม่ค่อยมีเพราะว่า <laughs> ไม่ได้มีมือถือถ่ายเลย แล้วก็เดี๋ยวแพลวไปตัดคลิปแล้วก็รีบลง แล้วก็เดี๋ยวรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ไปทำงานนะคะ ไว้เจอกันเทปหน้า